ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ หลังจากที่เราไปติดตั้งนะครับ Hella V2 นะครับ ที่สาขาพระราม 9 นะครับ ผมก็ได้เดินทางจากอุดรนะครับ เพื่อที่มาติดตั้ง ตอนนี้ได้ถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับมาดูกันว่าหลังจากติดตั้งเสร็จเป็นไงครับ ตอนนี้ปิดไฟอยู่นะครับ ฟิล์มประมาณ 50 นะครับ มาชมกันครับ ตอนนี้เปิดไฟนะครับ บอกเลยว่า ประทับใจมากครับ สว่างจริงๆ นี่อันนี้ในรถนะ ฟิล์ม 50 นะครับ จริงๆมันจะดูสว่างกว่านี้นะครับ เหมือนในวิดีโอแบบ ดูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะครับ โอเคมาชมด้านนอกครับ โอ้โห ข้างนอกสว่างมากครับ สว่างจริงๆนะครับ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ แล้วแบบเป็นเส้นแบบเป็นเส้นตรงสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสูงนะครับ ว่าจะแจ่มมันแค่ไหน โอ้โห ไฟสูงทะลุซอยเลยครับ สว่างมากนะครับ โอเคนี่กลับมาไฟต่ำนะครับ นี่นะครับ หลังจากติดตั้งมาครับ ชมด้านหน้ากันนะครับ สวยงามแล้วยังได้ความสว่างมาด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ